คุณหมอคะแม่หนูจะตายไหมคะคุณหมอคะแม่หนูจะตายไหมคะเขาบอกอู้ตายแล้วหนูน่ารักจะมาจับแกมไงอู้ยนี่เอ๊ะเอ๊ะแม่ก็บอกโอ้โหลูกอย่าทำแม่อายได้ไหมใช
โอ๊
่
ยทำไมมันแดะแดะอย่างงี้นี่ยายพะเพื่อน
อืม เนี่ยเนี่ยเยอะขนาดไหนหมายถึงแต่งตัวเยอะขนาดไหนเพราะแม่
เออ เออไม่ใช่ของเยอะนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเป็น Story Time นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่า Story เกี่ยวกับตอนช่วงเด็กๆนะคะ ก็คือจะเป็นแฟชั่นในช่วงยุคสมัย
อ่า
เก้าสิบ นะคะในช่วง
อ่า
สมัยที่เราแบบเบา baby ช่วงยุคประมาณแบบว่า
อ่า
เจ็ดแปด เดือนจนถึงแบบ
ใช่ประมาณ
ขวบกว่าๆ แล้วก็จะถึงห้า
แล้วก็จนถึง
ขวบ แล้วก็ สิบ ขวบก็มี
ใช่ใช่
ก็คือมีหลาย step นะคะก็อย่างที่บอกนะคะยุค
อ่า
เก้าสิบ
ใช่ใช่ใช่
นะคะเป็นแฟชั่นยุคนู้นนะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
อ่า
เนื่องจากว่าเรามีรูปเก็บไว้ แล้วก็ยังมีของ
อืม
item บางชิ้นที่เราก็ยังมีเก็บไว้อยู่นะคะ
อืม
ก็เลยวันนี้อยากจะมาโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ แอบจะเป็นแบบเปิดกลุ่มเบาๆ แล้วก็ story time เบาๆนะคะ
อ่า
ก็
ว่าเยอะขนาดไหนหมายถึงแต่งตัวเยอะขนาดไหนเพราะแม่
เออ เออไม่ใช่ของเยอะนะ แต่งตัวเยอะขนาดไหนเนาะแล้วก็จะเป็นอะไรบ้างนะคะ
<chuckles> แต่งตัวเยอะใช่ใช่
ก็เดี๋ยวติดตามนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไปเริ่มกันช่วงอายุประมาณเกือบขวบ
ใช่ใช่อ่านี่ตอนนี้ดูสิคะนี่ขนาดก่อน
นะคะ ให้ดู
ก่อนจะนอนนะคะก็ยังต้องแบบมีแต่งนู่นแต่งนี่แบบที่คาดผมนี่นะมีแบบเยอะมากอ่า
เออ ใช่ สมัยก่อนที่คาดผมแบบ headband จะเยอะมาก
อ่าเยอะมากเยอะมาก
ด้วยความที่เป็นลูกสาวก็จะแบบว่า
แม่ก็จะแบบเห่อเห่อ
เออ
เราชอบแต่งตัวเน่เน่เน่ headband เนี่ย
แล้วลูกผมเยอะมาก งงมากนะ
นี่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 ดูสิคะ จะต้องแบบมีที่คาดผมอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็อย่างพวกเสื้อผ้า
อืม ชุดนี้เดี๋ยวบอกก่อนนะ
อ่า
จริงๆแล้วชุดเนี้ย
อืม
ทุกคนมีนะในบ้านอะเป็นฝาแฝดกันหมดนะ
เออ
แบบว่า
ใช่ใช่
น้าน้องแม่มีหมดเลยทุกคน
อืม
เป็นแบบว่าชุดประจำบ้านนะคะเพราะว่าที่บ้านจะบ้านลายทางและลายจุด
อืมฮึอืมฮึ ใช่ใช่ใช่ก็จะให้ที่ร้านเขาเนี่ยแหละตัดจริงๆนะร้านเนี่ยเขาตัดเฉพาะเด็กก็คือชื่อร้าน
อืม
Punch and Pim ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่เพนินซูล่าเขาจะตัดเสื้อผ้าของเด็กแต่ว่ามีบ้านแม่เนี่ยแหละคือไปขอเขายอยบอกว่าขอตัดให้ตัวแม่ด้วยได้ไหมเพราะเราเนี่ยบอกเลยว่าคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกันเลยนะว่าแม่ลูกแต่งตัวเหมือนกันตอนช่วงนี้
อ่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มจะคลานละ
อ่ะ อ่ะ
จะเริ่มเดินได้
เยอะเยอะทุกเยอะเยอะเยอะทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกค่ะ
อืม
แล้วก็พี่เลี้ยงเนี่ยก็ช่างแต่งตัวและแม่ก็ช่างด้วยคือผมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะมีนะแต่แม่เนี่ยซื้อกิฟต์ให้เขาเนี่ยนะมาเคยมานั่งนับแล้วเนี่ยประมาณห้าร้อยกว่าคู่แต่ที่มันเยอะเพราะอะไรไหมเพราะแม่เนี่ยจะไปที่สำเพ็งสำเพ็งเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าแผนกที่ขายพวกกิฟต์อะแล้วก็ต้องซื้อแบบยกโหลอะพอซื้อยกโหลปุ๊บมันก็จะเลยมีความรู้สึกว่ามันเยอะแต่มันถูกมากไง
นี่มีเพิ่งเขียนหรือมี
ไม่ไม่เขียนนานแล้วเขียนตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเก้าเดือนสิบเอ็ดเดือนตอนที่แบบแรกๆอ่ะก็จะเขียนไว้เลยแล้วก็ผมก็มีอยู่กับจ้อยเนี่ย
เอ็ดเดือน นี่ไง อ๋อใช่สิบเอ็ดเดือนจริงๆ เพราะนี่มันเก้าสี่
ใช่ผมกระจ้อยหนึ่ง พี่เลี้ยงเขาก็จะพยายามรวบนะโอ๊ยกว่าจะออกจากบ้านได้นี่นะคนนี้นะจะดิ้นตลอดเวลาเพราะว่าเหมือนไปยุ่งกับตัวเขามากอะทั้งแต่งตัวทั้งทำผมทั้งใส่ถุงเท้ารองเท้า
อืม <laughs> ใส่ถุงเท้าใส่กางเกงใน
โอ๊ยเยอะมาก
จริงๆแบบเด็กเด็กก็ไม่ควรจะต้องไม่ต้องใส่กางเกงในก็ได้นะแต่ก็ต้องมีกางเกงในนิดนึง
เออไม่ได้อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วดูสิคะแต่ละชุด คือแบบ เยอะมากอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับเสื้อผ้าของเขาเนี่ยแล้วมันน่ารักนี่คือแม่ซื้อหมดบอกเลยอ่าแล้วแม่ก็อันนี้นี่นี่อันนี้
อันนี้เก้าเดือน เอ๊ะตลกมากเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เจาะหู
อ่า ใช่ใช่
เอาสติกเกอร์มาติดอะไม่รู้เห็นหรือเปล่าในกล้อง
ใช่ สติกเกอร์คือตอนนั้นเขายังเจาะหูไม่ได้เพราะว่าตอนอันเนี้ยเขาแค่เก้าเดือนแล้วไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกว่าน้องควรจะเจาะหูเนี่ยประมาณสิบเอ็ดเดือนอู้แม่ก็แบบอยากให้ลูกใส่ต่างหูไงก็เลยไปซื้อสติกเกอร์อะที่แปะเล่นนะมาติดที่หูเขาแล้วพอออกไปข้างนอกเนี่ยแม่ก็จะติดไอ้แผงสติกเกอร์อันเนี้ยติดไว้กับตัวเพราะอะไรมันจะหลุดอยู่เรื่อยเพราะเขาจะบางทีเขาจะรำคาญก็จะดึงออกพอดึงออกอ่ะฉันก็แปะอีก
เก้าเดือน เอ็ดเดือน อันนี้ก็มีนะเดี๋ยว insert ให้ดูใกล้ๆก็ได้แต่จริงๆอันนี้ก็มีสติกเกอร์
อ่ะ เออ ดึงออกแม่ก็แปะแปะออกดึงออกอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันน่ะจนกลับบ้านน่ะเพราะว่าอยากให้ลูกใส่ต่างหูมากเนี่ยแม่ก็จะเขียนไว้หมดเลยเนี่ยอันนี้ก็เจ็ดเดือนเนี่ยเนี่ยอันนี้เจ็ดเดือน ดูสิจัดเต็มมากคือทุกอย่างนี่คือตั้งแต่หัวจดเท้าอะค่ะตั้งแต่หัวจดเท้า
ใส่หมวก นี่ก็เจ็ดเดือน
อืม
ก็มีแบบที่คาดผมต้องแบบใส่ถุงเท้า
ใช่ใช่เยอะมากอันนี้หนึ่งขวบละเริ่มละเริ่มหนึ่งขวบละนี่ก็คือเสื้อผ้าของร้าน Punch and Pin
อันนี้ น่าจะเจาะหูแล้วปะมันมีรุ่น
เจาะละค่ะเจาะละเพราะว่าเจาะตอนสิบเอ็ดเดือนนี่ไงเจาะละน่าจะเจาะละ
เออใช่เจาะแหละ
แล้วก็ Punch and Pin เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าพอเขามีลายใหม่หรืออะไรมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตัดส่งมาให้เลยแล้วก็มีที่คาดผมอะมาเป็นเซตเนี่ยอันเนี้ยก็ของ Punch and Pin เหมือนกันอ่ะแม่ก็จะเขียนไว้หมดนะนะคะพอหลังจากตรงนั้นมาปุ๊บก็มาจะมาเป็นรุ่นอ่ะเริ่มโตหน่อยนี่รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ค่ะลูก
นี่มีกระเจาะหูด้วย
ใช
โอ๊
่
ยทำไมมันแดะแดะอย่างงี้นี่ยายพะเพื่อน
อืม เน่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 นี่เจาะหูแล้วนี่ดู ดูสิคะยีนก็ต้องยีนทั้งตัวเยอะไหมมันเยอะจริงๆแม้กระทั่งถึงรองเท้าตั้งแต่หัวจดเท้าอ่ะนะ เพราะว่าแม่เยอะไงก็เลยต้องให้ลูกเยอะแต่ลูกเนี่ยโอ้โหเขาจะรำคาญมากทุกครั้งที่จะออกจากข้างนอกนี่นะไปข้างนอกนี่นะเขาจะแบบเหมือนกับร้องอ่ะร้องแบบจะมายุ่งอ่ะ
เหมือนต่างหูนี้ยังมีอยู่เลยอ่ะ
ใช่ยังอยู่ยังอยู่
เป็นดอกไม้
อืมแบบดิ้นอ่ะแม่ก็ขืนอ่ะเพราะเราก็มีความรู้สึกว่าอยากให้ลูกออกมาน่ารักแล้วก็
ทำไมมันอ้วนเนี่ย
รองเท้าเนี่ยก็ใส่ทุกครั้งขึ้นรถนะขึ้นรถต้องใช้คำว่าขึ้นรถแต่พอถึงห้างปุ๊บนางรู้เลยว่าเขาจะรู้เลยว่าถ้าแม่เนี่ยไม่อุ้มฉันถอดเลยฉันถอดทิ้งเลยแม่ก็ต้องอุ้มไงแต่ถ้าแม่บอกว่าโอเคเดี๋ยววันนี้แม่อุ้มหนูทั้งวันเลยไม่เป็นไรเขาก็จะยอมใส่เนี่ยร้ายมากเนี่ยโอ้โหอุ้มจนแบบว่าหลังเหลืองพังหมดอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เออ
อ่ะอันนี้ก่อนก็ได้อันนี้ก่อน อันนี้เป็นช่วงถ่ายแบบหนังสือ
ใช่โอ้โหตอนนี้เหนื่อยมากประมาณสักสองขวบกว่าสามขวบอ่ะ กว่าจะได้ถ่ายนะวันแรกที่มาถ่ายเนี่ย
มีข้างหลังด้วย
คือ มีข้างหลังด้วยค่ะอ่ะ คือทีมงานเนี่ยต้องยกกองกลับอ่ะเพราะว่ามีแม่อยู่ไงร้องไห้จะเป็นจะตายไม่ถ่ายคือขึ้นมาขี่อยู่ตัวแม่เนี่ยแล้วก็ไม่ถ่ายจนทีมงานบอกว่าเอา
เดี๋ยวนะขอขอบวกก่อน
อ่ะ
ใครเล่นกล้องฟิล์มบ้าง
อืม
โอลิมปัส นี่ถือถืออยู่ซึ่งจริงๆแล้วเป็นซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเป็นกล้องที่แม่เอาไปเมืองนอกทุกรอบตอนเด็กๆคือจำได้เลยแล้วจำได้ถึงขั้นว่าพัง
ถือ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  อยากมีอยากมี อืม อืม
เปิดปิดจนพังอ่ะไอเปิดปิดจนพังแต่ว่าจนตอนนี้คือกลับมาซื้อใหม่อีกแล้ว
ใช่ใช่ ใช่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 
กลับมาเล่นใหม่อืม
ก็วันนั้นเนี่ยไม่ไม่สามารถถ่ายได้เพราะว่ามีแม่อยู่ไงอ่ะยกกองกลับไปวันรุ่งขึ้นมาใหม่แต่นี่น้าเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ถ้าพรุ่งนี้มาถ่ายใหม่คุณอุ๊บไม่ต้องลงก็เลยทำเป็นแกล้งว่าแม่ออกไปทำงานแต่จริงๆแล้วอยู่ข้างบนลงมาถ่ายไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเสร็จล้อนี่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสดีคือเขาเป็นล่ออะไรที่ถ้าถ้ามีแม่อยู่เนี่ยคือจะดื้อมากก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยตามรูปเลยเนี่ยเออเขาให้ทำอะไรฉันทำได้หมดเลยเนี่ยแต่ว่าไม่มีแม่อยู่นะอ่าไม่มีแม่อยู่
ไม่มีแม่เนี่ยจับทุกอย่าง
อ่า
ก็จะแอบถ่ายลง
อ่ะ
ถ่ายลง
ทำอะไรได้หมดถ้าแม่ไม่อยู่แต่พอแม่อยู่ปุ๊บก็อยู่บนตัวแม่วันที่สองสำเร็จเพราะไม่มีแม่อยู่ก็จบไปด้วยประการชนิดคือได้ถ่ายแบบไปละ
สำเร็จ อืม
หนึ่งเซตอ่ะก็พอโตขึ้นมาหน่อยก็
อันนี้ไปเมืองนอก
ใช่อันนี้ไปอังกฤษก่อนไปอังกฤษก่อนตอนไปอังกฤษนะตลกมากคือแม่ไอ้ความที่แบบก็เยอะอีกอ่ะก็ต้องไปซื้อชุดที่เป็นเป็นเป็นโค้ทไงแล้วมันก็ต้องต้องมีหมวกเชื่อไหมว่านางเนี่ยลายมากคือถอดหมวกตลอดไอ้แม่ก็ต้องพอพอดึงปุ๊บเอาแม่ก็ต้องเอามาใส่อ่ะพอดึงพอพอใส่เสร็จปุ๊บพอแม่เผลอเอาดึงออกพอพอแม่เผลอปุ๊บเอาเอามาใส่จนสุดท้ายอะไรรู้ไหมคะนางร้ายมากเลยนางไปทิ้งไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ในพระราชวังอะค่ะตอนนั้นกำลังเดินพระราชวังอยู่นางแอบทิ้งเลยแล้วแล้วพอนั้นปุ๊บเราก็ถามบอกว่าลูกเอ้าแล้วหมวกล่ะคะลูกไปไหนลูกไม่รู้เขาก็พูดได้แล้วไงไม่รู้แต่เรารู้ว่านางรำคาญเพราะเราเนี่ยจะต้องจัดเต็มไงนางแอบทิ้งก็เลยกลายเป็นว่าเหลือแต่เสื้อมาหมวกหายค่ะเพราะนางทิ้งร้ายไหมเนี่ยดูสิแต่เราก็เข้าใจเขานะเพราะแม่นี่คือจัดเต็มมากอ่ะอันนี้รูปที่สองเป็น
อันนี้ไปเมืองนอกมาไปอังกฤษ รูปที่สอง
อ่า
ไปไปเที่ยวฮ่องกง
รูปที่ไปเที่ยวฮ่องกงก็จัดเต็มเหมือนกันเวลาไปเที่ยวทีนี่นะคือกระเป๋าหนึ่งเนี่ยจะเป็นของนางเลยจะมีหมดเลยทั้งเสื้อผ้ากระเป๋าแบบรองเท้ากิ๊บที่คาดผมคือจัดเต็มคือต้องแยกของเขาไว้เลยอ่ะเพราะว่าเยอะๆแม่เยอะแม่เยอะนะต่อไปนะคะ
อ่ะเซตต่อไปจะเป็นเซตที่แบบว่าแต่งตัวคู่กันแต่งตัวแบบว่าแม่ลูกคู่กัน
อืม อ่า อ่าซึ่ง
เหมือนกัน
อ่าซึ่งตอนตอนนั้นน่ะตอนที่เขายังเด็กๆเนี่ยนะบอกเลยว่าแม่ก็เป็นไอเดียของตัวเองไงไม่เลวนะถ้าแม่ลูกแต่งแต่งตัวคู่กันเนี่ยแล้วไปเดินไปไหนเนี่ยมันน่ารักจนบางทีเนี่ยไปตามห้างเนี้ยแม่ก็จะใส่เสื้อผ้านี่เหมือนเขาตลอดด้วยกันน่ะคือตัดคู่กันหมดเลยอ่ะเดี๋ยวลูกโชว์นะคะแล้วแม่ก็ได้นั่งเล่าไปด้วยคือแม่ตัดตามลูกพูดง่ายๆพอลูกมีชุดไหนแม่ก็ต้องมีชุดนั้นแล้วบางทีเนี่ยไปเดินตามห้างคนเขาก็จะเห็นไง
ใช่
อู้ตายแล้วหนูน่ารักจะมาจับแก้มไงอู้ยนี่เอ๊ะเอ๊ะแม่ก็บอกโอ้โหลูกอย่าทำแม่อายได้ไหมเขารักลูกเขาเอ็นดูหนูนะแตะไม่ได้เลยคือจะแบบมีความรู้สึกว่าหวงตัวแล้วก็จะแต่งตัวนี่คือตลอดคือทุกครั้งนี่คือจะต้องเหมือนกันแม่ลูกแล้วทุกคนก็จะบอกอุ้ยนายแล้วน่ารักน่ารักทำไมแต่งตัวเหมือนกันจนกระทั่งมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งการที่แต่งตัวเหมือนกันเนี่ยมันก็มีประโยชน์เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยแม่เนี่ยไปเที่ยวไปเดินช้อปปิ้งเนี่ยทุกวันเสาร์เนี่ยแม่ก็จะไปเดินเดินเล่นกันก็ไปเที่ยวชิดลมกันหลังจากช้อปปิ้งอะไรเสร็จเรียบร้อยละวันนั้นก็แต่งตัวเหมือนกันแม่ลูกแล้วก็มีหลานอีกคนหนึ่งเป็นลูกของน้องญาติญาติกันเนี่ยแม่ก็เหมือนกับตัดให้น้องเขาด้วยเพราะว่าเขาตัวไล่ไล่กันไงก็จะตัดชุดเนี่ยคล้ายกันก็ไปเดินกันเสร็จปุ๊บระหว่างที่กำลังจะไปลงลงบันไดแล้วก็จะไปขึ้นรถที่ที่จอดรถอยู่ๆเนี่ยแม่เนี่ยเดินพลาดแพลกตกอะตกบันไดอะแล้วก็หลังตรงเนี้ยแม่เนี่ยไปกระแทกกับขอบบันไดจึ๊กเลยซึ่งณตอนนั้นเนี่ยมีแค่แม่กับน้องสะใภ้เนี่ยอยู่ตรงบันไดแต่น้องชายเนี่ยกับน้องพระเพื่อนกับหลานเนี่ยเขาเดินไปที่ที่จอดรถละเสร็จปุ๊บแม่ก็บอกแม่ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ได้แม่เจ็บมากปวดรปภเนี่ยน้องสะใภ้ก็ต้องเรียกคุณรปภมาช่วยหน่อยคุณรปภมาช่วยหน่อยเพราะว่าพี่สาวเนี่ยขึ้นไม่ได้รปภคนหนึ่งเขาก็วิ่งไปที่รถไปบอกน้องชายบอกว่าคุณคุณเนี่ยแฟนคุณน่ะตกบันไดเขานึกว่าแม่เนี่ยเป็นแฟนน้องแต่เพราะว่าเดินมาด้วยกันน้องชายเขาบอกเขาก็เถียงนะคุณรู้ได้ไงเพราะน้องชายก็มีความรู้สึกเดินเดินมันเดินติดกันมามันจะมาตกบันไดได้ยังไงคุณรู้ได้ไงไปถามรปภคุณรู้ได้ไงว่าว่าเขาตกบันไดจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะก็ผู้หญิงคนที่ตกบันไดเนี่ยแต่งตัวเหมือนเด็กสองคนเนี่ยน้องก็น้องชายเขาเลยรู้บอกว้ายตายแล้วลูกแม่สงสัยเป็นแม่แน่เลยตกบันไดก็เลยวิ่งกันมาไปไปมาๆเนี่ยประมาณหกคนน่ะต้องหาแม่ขึ้นขึ้นรถน่ะเพราะว่าเดินไม่ได้เลยจนเรามีความรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วกระดูกเราหักหรือจนนะพอเรื่องนี้มันก็ดังไปในถึงชิดลมอ่ะเขาต้องรื้อบันไดอ่ะเพราะเหมือนบันไดบันไดมันขั้นมันสั้นเขาเลยรื้อบันไดตรงนั้นนะคะทำใหม่เลยให้มันแบบมันกว้างขึ้นพอเสร็จปุ๊บไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยหมอกับพยาบาลก็ชมอยู่นะน่ารักน่ารักเพราะก็แต่งตัวเหมือนแม่แม่ไงอุ้ยเราก็เจ็บจะตายอยู่แล้วน่ารักจังเลยเด็กสองคนนี้น่ารักจังเลยแล้วก็เด็กสองคนนี้ก็นั่งรถคุณหมอคะแม่หนูจะตายไหมคะคุณหมอคะแม่หนูจะตายไหมคะเขาบอกไม่ตายไม่ตายลูกไม่ตายอ่ะก็เสร็จพอไปถึงขั้นนั้นปุ๊บเนี่ยมันปวดมากจนหมอบอกว่าสงสัยต้องเอ็กซเรย์ละก็พาไปเอ็กซเรย์พอพาไปเอ็กซเรย์เชื่อไหมว่าแม่เนี่ยขยับตัวนะแม้แต่จะเอาแผ่นฟิล์มน่ะ เข้ามาข้างหลังเนี่ยเพราะเพราะนอนอยู่ไงจะเอาแผ่นฟิล์มแบบสอดเข้ามายังสอดไม่ได้อะเพราะมันปวดมากพยาบาลบอกคุณ คุณคนไข้คะช่วยขยับนิดหนึ่งได้ไหมคะขึ้นมาจะเอาแผ่นไปบอกน้องคะมันไม่ขึ้นเลยมันไม่ขึ้นจริงๆนิดเดียวคือเขาไม่เข้าใจว่ามันมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็บอกเขาบอกน้องไม่ได้เลยค่ะจนแม่ต้องแบบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะบอกขอให้ลูกเนี่ยนะขยับตัวได้โอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงๆนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ขยับไม่ได้กระตึ้งหนึ่งอ่ะเขาก็สอดเข้ามาได้อ่ะพอสอดเข้ามาได้ปุ๊บก็ผลอะไรสักสักพักหนึ่งอ่ะก็รอฟังก็โอ้โหดีใจมากเลยคือกระดูกไม่หัก แต่ว่ากล้ามเนื้อเนี่ยอักเสบแบบฉับพลัน คือมันเจ็บแบบชนิดที่ว่าแบบโอ้โหจะตายเลยอ่ะก็นี่แหละก็ถึงบอกว่ามันก็มีประโยชน์นะคะการแต่งตัวเหมือนกัน
ยาวเลยค่ะ
อ่ายาวเลยค่ะก็เลยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งอ่ะ
อ่ะแล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นพอโตขึ้นมาหน่อยก็เนี่ยก็จะแต่งตัวเหมือนกันซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เราแบบไม่ชอบเลยตั้งแต่เด็กๆคือรู้สึกว่ามันร้อนแล้วก็แบบคันเพราะมันแบบเป็นผ้าไหมนิดนึง
แบบ อ่ะ อ่า อ่ะ มา เออมันจะเป็นผ้าไหมไหมแบบเหมือนกับผ้าไทย
เออผ้าไทยอ่ะ
ผ้าไทยแล้วมันมีใยอะค่ะใยเออใยไหม
แล้วไม่มีซับในด้วยเพราะว่าแม่บอกว่าถ้ายิ่งซับในมันจะยิ่งร้อนก็เลยไม่ได้ซับในให้พอไม่ซับในให้อ่ะมันก็ยิ่งคันอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ อ่ะ เออใช่ใช่
มันก็ยิ่งคันมากแล้วก็จะตีกันทุกครั้งที่แม่จะบังคับให้ใส่ตัวนี้
ใช่ใช่ ใช่สีด้วยนะแม่ตอนนั้นฮิตตอนนั้นฮิต
เออมีทุกสี เออจำได้เพราะอาต่อยกับน้องแหวนก็มีสีน้ำเงิน
ใช่ใช่ ก็แบบตีกันทุกบ้านอ่ะที่มีมีเสื้อตัวตัวเนี้ย
แล้วคันมากแล้วทุกคนก็มานั่งพูดกันอยู่เนี่ยเมื่อกี้ยังพูดกับน้องอยู่เลยบอกว่าเป็นอีชุดที่แบบอยากจะโยนทิ้งเพราะแบบว่าถูกบังคับแล้วก็คันมาก
เออ ถูกบังคับ แล้วช่วงนั้นแปลกมากลูกเป็นช่วงที่แบบว่าผ้าเนี้ยฮิตมากถ้าใครได้ใส่ผ้านี้คือเป็นคนทันสมัยอ่ะเออ
อืม
เราก็เลยแบบซื้อมันทุกสีเลยแล้วก็ตัดให้เขาคู่กันแล้วเขาก็จะโกรธมากอ่ะต่อไปเนี่ย
อืม คันอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกลุคหนึ่งนะคะก็แบบแบบชุดแสกชุดเดรสอะไรอย่างเงี้ยแต่งเหมือนกันเออ
อ่า แต่งเหมือนกันแต่งเหมือนกันชอบแต่งเหมือนกันก็จะแต่งเหมือนกันเนี่ยอยู่ช่วงหนึ่งจนเขาสิบขวบพอเขาสิบขวบปุ๊บน่ะเขาเริ่มเป็นตัวของตัวเองแล้วไงเขาก็จะแบบแล้วเราก็มีความรู้สึกแล้วอุ้ยถ้าสิบขวบแล้วเนี่ยมาแต่งตัวเหมือนกันแล้วมันก็ดูแบบว่าตลกอ่ะอะไรแม่ก็เลยจะหยุดการแต่งตัวเหมือนกันตอนเขาสิบขวบแล้วก็อ่า
ตลก แล้วพอสิบขวบก็เหมือนหลุดโลกเบาๆเราอะ
เออเบาๆเบาๆใช่ใช่
ก็คือจะแบบว่าไม่เอาอะไรเลยแล้วก็แบบว่าเล่นแต่กีฬาอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่งตัวเลยแล้วก็กระโปรงไม่ใส่จะใส่แต่กางเก
ไม่แต่งตัวเลย อ่าอ่า อืม อืม
งใส่แต่รองเท้าผ้าใบ
อ่าเริ่มฝืนเขาไม่ได้ละ
แล้วก็เออเริ่มจากใส่แต่โปโล
อ่า
เริ่มแบบคือเริ่มทะโมนมากๆก็แบบว่าไม่เอาแฟชั่นเลยแล้วก็ไม่ดูแลตัวเองเลยก็คือจะเล่นแต่กีฬาก็คือแบบช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงบ้ากีฬามากแบบตีเทนนิสว่ายน้ำเตะบอลทุกอย่างแบบ
ใช่ใช่ ใช่ ดำปีอ่ะ เออ
outdoor
ใช่ใช่
แม่เครียด
ใช่ใช่
ใส่แว่นแล้วก็เริ่มมาใส่แว่นเพราะสายตาสั้น่
อืมใช
ก็คือแบบว่าลูกที่น่ารักก็กลายเป็นแบบว่า
เออ อ่าเดี๋ยวเอารูปเดี๋ยวตอนนั้นน่าจะมีนะรูปมีไหมเดี๋ยวเอาเอาโชว์ให้ดู
มี แบบ คือไม่เอาอะไรเลยเลยเออไม่เอาอะไรเลยเพราะรู้สึกว่าแบบว่าเหมือนพอแม่แต่งมาให้เยอะแล้วอ่ะพอมันโตพอมันเป็นของตัวของตัวเองมันเริ่มสติแตกก็
เออไม่เอาจริงๆสติแตก ใช่ อย่ามายุ่งกับฉัน
เออแบบว่าไม่เอาเลยไม่แต่แม่ก็ไม่บังคับนะก็แบบว่าเออก็แล้วแต่เออก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบโปโล
อืม ไม่บังคับ ใช่
ยุคแบบใส่เสื้อยืดใส่คอโปโลใส่แต่โปโลแล้วก็ใส่แต่ล็อกซี่พอเริ่มแบบโตขึ้นมาอีกนิดนึงก็เริ่มเริ่มก็เริ่มหายละเพราะว่า
อืม ใช่ใช่ใช่ อ่า
ด้วยสภาพแวดล้อมแบบเพื่อนทุกคนก็เริ่มรักสวยรักงามมากขึ้นเริ่มโตเออก็
อืมอืม ตอนนี้เริ่มเยอะฮะเริ่มเยอะเออเยอะเหมือนเดิม
ก็เลยเริ่มกลับมาเยอะเหมือนเดิมละเออก็คือจะหายจากการเยอะไม่เยอะ
อืม
ไปประมาณแบบสักสามปีสี่ปีเนาะ
เออแล้วก็มาเริ่มแบบผิวพรรณอะเกี่ยวกับผิวพรรณ
ช่วงยุคแบบ เกือบประมาณสิบห้าสิบหกอ่ะกำลังจะเริ่มเป็นสาวอ่ะก็เลยเริ่มแบบค่อยดูแลตัวเองช่วงแบบสิบขวบขึ้นไปนี่คือแบบ
เออ ใช่ผิวพรรณ ไม่เอาเลย
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาจนเครียดอ่ะอ่ะ
เออ
แล้วนี้เราก็ยังมีของที่แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะคุณค่าทางจิตใจเพราะว่าแม่เก็บไว้เป็นรองเท้าแล้วก็เวลาไปเมืองนอกเนี่ยแม่ก็จะมีเขาจะมีร้านของ
ใช่ เก็บไว้ จำได้ว่าร้านที่ฮ่องกงที่เวลา
ที่ฮ่องกงกับสิงคโปร์ด้วย
เวลาเดินลงบันไดเลื่อนปุ๊บเขาจะแบบเป็นร้านอยู่แบบข้างล่างที่
ใช่ใช่
ห้างไอ้เบนคอฟอร์ด
แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คลูกแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คอ่า
เออแลนด์มาร์ค แล้วแบบจำได้ว่าเป็นร้านเป็นสีขาวๆกระจกแล้วก็วางรองเท้าไว้เรียงไว้เยอะ
แล้วที่สิงคโปร์ด้วย ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็มีจะได้จากทั้งสิงคโปร์แล้วก็ที่ฮ่องกง
ๆแล้วจำได้ว่าหน้าร้านเขาจะมีแบบตุ๊กตา
อ่า เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราโชว์รองเท้านะคะแล้วแม่เนี่ยรองเท้าพวกนี้แม่ก็จะใส่ถุงซิปล็อกไว้แล้วอะไรรู้ไหมมันยังมีสภาพที่แบบยังโอเคอยู่เพราะอะไรไหมแช่ตู้เย็นเพราะว่าฟังจากคนอื่นอะที่เขาเคยแบบมีประสบการณ์อะเขาบอกว่ารองเท้าเนี่ยถ้าเราอยากเก็บไว้เนี่ยเป็นที่ระลึกอย่าไว้ที่ร้อนเก็บไว้ในตู้เย็นจนแบบมีญาติอะมามาที่บ้านแม่บ้านเก่าอะเขาจะทานน้ำเขาก็เปิดตู้เย็นไปแล้วก็เขาก็จะหาผลไม้มาเขาก็เลยเปิดลิ้นชักข้างล่างอ่ะจะหาผลไม้ก็บอกอะไรวะเนี่ยทำไมมีแต่รองเท้าบอกอ๋อรองเท้าของน้องพระเพื่อนค่ะเก็บไว้พื้นนี่ดีหมดเลย
ยืนตั้งอยู่หน้าร้านเลย นี่
นี่เพราะนางไม่เหยี่บพื้นเลยไงไม่เหยียบพื้นถนนแม่อุ้มอย่างเดียวเนี่ยมอชิโน่
อันนี้มอชิโน มอชิโน่ มอชิโน่
นี่นี่ มอชิโน่แล้วสมัยตอนที่ใส่รองเท้าพวกเนี้ย
อันนี้สีแดงถือไว้ถือสีแดงสีแดง
ก็ ก็ไปเจอใครรู้ไหมคะคุณดีเจแมนค่ะแกแซวตลอดว่าแม่ แม่ให้น้องใส่รองเท้ายี่ห้อมอชิโน่เลยเหรอเนี่ยโอ้โหแกแซวจนถึงทุกวันเนี้ย
นี่ก็มอชิโน่เหมือนกันนี่ก็มอชิโน่แต่
เก็บไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
อันนี้โตหน่อยแล้วเพราะว่าก็พื้นดำนิดนึง
หรือพื้นดำพื้นดำนิดหน่อยก็คือยอมเดินบ้างนิดหน่อยอ่าก็คิดดูสิคะว่าจัดเต็มไหมล่ะอืม
อืมนี่มอชิโน่ ผูกเชือก แข็งเหมือนกันนะเนี่ยรองเท้าอ่ะ
แข็งแข็งแข็งเพราะว่ามันอยู่นานแล้วไงตั้งแต่เขาขวบเดียวอ่ะคิดดู
นี่ก็มอชิโน่
อ่าแล้วตอนนี้ยี่สิบแปดก็ยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดปีอ่ะคิดดูเออดอกไม้เป็นหัวใจส่วนมากเนี่ยสัญลักษณ์
อะไรวะเนี่ย อย่างเนี้ย เหมือนไอ้นี่เลยเกาลัด
สัญลักษณ์ของมาชิโน่เขาจะเป็นหัวใจไงอ่าเนี่ยเรียกพูดเขาเก่าละอืมอุตส่าห์ซื้อมา
เหมือนเกาลัดเลยอะ นี่
สวยๆอืมเนี่ยแหละค่ะก็เก็บไว้ให้เขาไว้ให้เขาดูแต่พวกเสื้อผ้าเนี่ยก็ยังพูดกับเขาเลยบอกเออก็เสียดายเหมือนกันนะเสื้อผ้าบางบางบางตัว
มีคู่นี้อีก เดี๋ยวยังไงอินเสิร์ตให้ดู
น่าจะเออเก็บไว้ให้ลูกเป็นที่ระลึกเหมือนกันนะเสื้อผ้าโละหมด
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่มอชิโน่
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าเห็นมันเป็นแบบ
อันนี้พีช
สีทองมันน่ารักไงอันนี้จำได้เลยซื้อที่ฮ่องกง
ดามัว
ตรงแถวไอ้นั่นน่ะลูกแลงคาวฟอร์ดอืมมันก็จะมีอีกร้านหนึ่งที่อยู่แลงคาวฟอร์ด
แล้วก็อันนี้ก็มอชิโน
ใช่ใช่
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าลูกเราใส่ได้ไหมเนี่ย มันแข็งมากเลยอะ
มันอาจจะใส่ได้แล้วใส่ปุ๊บพื้นหลุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็แบบใส่ไม่สบาย อันนี้ยกมาให้ดูก็
ก็นี่แหละค่ะ ประมาณนี้
อันนี้นะคะเป็นกรุรองเท้าแบรนด์เนมสมัยตอนเด็กๆนะคะ
อืม
ก็ยังเก็บไว้อยู่ประมาณหนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จริงๆมีสิบคู่ แต่ว่าเมื่อกี้เปิดออกมา
ลาขึ้น
แล้วลาขึ้นก็เลยเทน้องลงไปในถังขยะเรียบร้อยอืม
ใช่ใช่ รองเท้าจริงๆนะเขามีเยอะมากแต่ว่าก็จะเก็บอันที่แบบแม่มีความรู้สึกว่าสภาพดีแล้วรักนอกนั้นก็คือแจกจ่ายไปให้ผู้คนอื่นเขาไปได้ใช้แล้วก็เก็บไว้ให้แบบเหมือนว่าพอเขาโตขึ้นมาแล้วมาเห็นแล้วมันก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้
สภาพดี อืม มันน่ารักมากเลยอ่ะ
มันน่ารักนะแล้วโอ้โหแม่อุตส่าห์เก็บไว้เหรอก็เนี่ยยี่สิบเจ็ดปีมั่งบางคู่ยี่สิบหกปีบ้างแล้วเก็บไว้ให้ลูกเขาดูเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไว้ในซิปล็อกแล้วไปแช่ตู้เย็นเหมือนเดิม <laughs> เก็บไว้ให้หลานดูอ่าประมาณนี้
อ่าก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Story Time ในช่วงยุค
อ่า
เก้าสิบนะคะ
ใช
ว่าแฟ่ชั่นสมัยก่อนที่เราสองคนแม่ลูกแต่งเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีแอบมีของที่ยังเก็บไว้อยู่ก็เลยมีโอกาสได้มาเปิดกลุ่มให้ดูนะคะ
ใช่
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ใครชอบลุคไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อ่า
อย่าลืมกดไลค์
ค่ะ
กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ บ๊ายบาย